นายชอบดาวอะไรมากที่สุดเหรอ
ก็หลายดาวนะ
เหรอ
ไม่ชอบดาวอะไร
พี่สิงโต พี่สิงโต ฉันเ
เห็นอะไรนางฟ้า
ห็นคนแปลกหน้าอยู่ในป่าทางด้านนั้นนะจ๊ะ
แล้วเธอเข้าไปทำอะไรในป่า
ฉันก็เป็นห่วงอ่ะ ฉันก็เลยอยากออกมาช่วยดูลาดเรา ก็เลยเจอกับคนนั้น ฉันว่าพี่รีบไปดูเถอะจ้ะ
ดวงใจ เธอรออยู่ที่นี่นะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบส่งสัญญาณเลย
ไปเถอะจ้ะรีบไปกัน
โอ้ย เมื่อไหร่สิงโตจะกลับมาเนี่ย หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิงโต
ดวงใจ สิงโตแย่แล้ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับสิงโตเหรอ
รีบตามฉันมาเถอะสิงโตจะไม่ไหวแล้ว
สิงโต
นั่นจ้ะ
มันอยู่ไหนนางฟ้า
อยู่ทางนู้นจ้ะ
นางฟ้า เธอไปตามคนมาช่วยฉันทีสิ
ฉันขอโทษนะพี่สิงโต ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้กับพี่หรอก
เธอหมายความว่าไง
หมายความตามที่พูดนั่นแหละ พี่อดทนหน่อยนะ อีกไม่นานดวงใจก็คงจะไปก่อนพี่
หมายความว่า ไอ้คงกระพันยังไม่ออกจากร่างเหมยเจียงใช่ไหม
รู้ตอนนี้ ก็สายไปแล้ว <laughs> ฉันไปก่อนนะ
นางฟ้านางฟ้า นางฟ้า
แกว่าแถวนี้ดูไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยนะเสือ
นั่นน่ะสิ เราตามไปสมทบพี่สิงโตกันดีกว่า นี่มันสัญญาณที่พี่สิงโตส่งมานี่
นี่ มันมาจากทางไหนอะเสือ
ทางนั้น ไปแล้ว
อยากจะขอเป็นคนนั้นที่คอยบอกว่ารักจะขอเป็นคนนั้นที่พร้อม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ